โอเค ก็มาต่อกันนะครับ การขึ้นรูปที่ยังค้างอยู่เหลืออีกสองแบบนะครับ อันแรกเนี่ยคือแบบรีดแล้วก็อัด นะครับไม่ใช่สามแบบนะครับนะ มีแบบรีดแล้วก็อัดนะครับ ถามว่ารีด รีดเนี่ยเป็นยังไง calendering นะครับ นักศึกษาลองจินตนาการผ้าใบเต็นท์ เวลานักศึกษาเนี่ย ไปพวกงานต่างๆใช่ไหมครับ มันก็จะมีเต็นท์กลางแจ้งเนาะ พวกนั้นเนี่ยมันจะเป็นพวกยางนะครับ พวกยางไม่ว่าจะเป็นยางธรรมชาติหรือว่ายางสังเคราะห์นะครับ ทีนี้ยางธรรมชาติหรือว่ายางสังเคราะห์เนี่ย มันไม่สามารถหลอมเหลวเป็นน้ำให้เป็นของเหลว แล้วใส่ไปในแม่พิมพ์ได้นะ ยางธรรมชาติเนี่ยนะครับ เราจะไม่เคยเห็นยางที่แบบ เหลวๆเลยนะครับนะ มันจะทำได้มากสุดแค่ ทำให้มันอ่อนตัวหรือทำให้มันนิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านักศึกษาต้องการเปลี่ยนยาง นะครับ <coughs> ชิ้นงานยางนะ ให้มีสีต่างๆนะครับ สิ่งนักศึกษาทำนะครับ นักศึกษารุ่นนี้ยังเคยกินกะละแมกันอยู่ไหมครับกะละแม เดี๋ยวผมต้อง แสดงรูปกะละแมนักศึกษารุ่นนี้ยังทันกะละแมอยู่ไหมครับ ทันครับดีมากนะครับนะ คือตัวกะละแมเนี่ยนะครับ กะละแมที่เรามักจะเห็นกันนะก็คือเป็นกะละแมที่โรยงาใช่ไหมครับ แน่นอนเราไม่สามารถหลอมกะละแมเนี่ยให้กลายเป็นน้ำแล้วค่อยโรยงา แล้วทำให้มันเย็นตัวเราทำไม่ได้ นะครับ สิ่งที่เราจะทำเนี่ยนะ เดี๋ยว ผมเชื่อนักศึกษาบางคนไม่เคยเห็น นี่ นะครับ เดี๋ยวผมแชร์รูปให้ดูเนาะ นักศึกษาน่าจะเห็นบนหน้าจอแล้วนะครับ เข้าไปในเว็บของน้ำตาลมิตรผลนะครับ เนี่ยคือกะละแมนะที่นักศึกษาเห็นเนี่ยมันก็จะมี ตัวกะละแมที่มันเหนียวหนืดนะครับ แล้วก็มีเม็ดงาเนี่ย โรยอยู่นะครับนะ ถามว่าเราเนี่ยไม่สามารถหลอมให้ตัวกะละแมได้นะครับ สิ่งที่เขาจะทำก็คือเอาแผ่นกะละแมตีเป็นแผ่นแบนๆโรยงา แล้วก็ ใช้ แหมสงสัยบอจะต้องใช้ไว้บอร์ดเนาะ นี่เป็นสมมติเป็นแผ่นกะละแมนะครับ เขาก็จะโรยงาเนาะ เป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับ สิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาก็จะใช้ไม้พาย มองให้เป็นไม้พายเนาะ แซะกะละแมเนี่ยแซะให้ออกจากฐานด้านล่าง แล้วก็มาโปะกลับไปข้างบน มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วข้างในเนี่ยก็จะมีเม็ดงาซ่อนอยู่ใช่ไหมครับ จากนั้นนักศึกษาเนี่ยก็จะโรยงาทันถัดไป เนาะ แล้วก็พยายามคลี่บี้นะครับ บี้ตัวแผ่นตรงนี้ให้มันกว้างขึ้น เสร็จแล้วก็เอาไม้พายเนี่ย มาพลิกกลับไปกลับมาท้ายสุดนะครับ นักศึกษาก็จะได้ <coughs> นักศึกษาก็จะได้ กะละแมที่มีเม็ดงาเนี่ยกระจายตัวอยู่ในตัวแผ่นกะละแม อันนี้นักศึกษาตามทันไหมครับ นะ เพราะฉะนั้นการขึ้นรูปแบบรีดเนี่ยนะครับจะใช้กับตัว ยางซะส่วนมากนะตัวยางซะส่วนมากเพราะว่า มันไม่สามารถหลอมเหลวให้เป็นของเหลวได้นะครับ เอาล่ะ นะ อันนี้คือการขึ้นรูปแบบรีดนะครับ <coughs> อันถัดมานะ อันถัดมาเป็นการขึ้นรูปแบบอัดนะครับ แบบอัด แบบอัดคืออะไรนะ ตอนสมัยพวกเราเนี่ยยังเรียนชั้นมัธยมปลายเนาะ เราจะเรียนว่า พวกพลาสติกเนี่ยจะแบ่งได้เป็น2ประเภทนะครับ อันแรกคือเทอร์โมพลาสติก อันที่2คือเทอร์โมเซตนะครับ เทอร์โมพลาสติกเนี่ยตามชื่อเลย นักศึกษาทราบไหมครับว่าจริงๆแล้วพลาสติกเนี่ย ความหมายมันคืออะไรครับ ผมเคยถามรุ่นพี่คุณนะ ว่า พลาสติกคืออะไรพลาสติกตอบว่า โพลิเมอร์โพลิเมอร์คืออะไรโพลิเมอร์คือพลาสติก สรุปไม่ได้คำตอบนะครับ จริงๆพลาสติกเนี่ยความหมายก็คือว่าเมื่อให้ความร้อนมันจะอ่อนตัว นั่นคือความหมายของคำว่าพลาสติกจริงๆ อีกครั้งนะครับคำว่าพลาสติกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือให้ความร้อนแล้วมันอ่อนตัว นะเพราะฉะนั้นเทอร์โมพลาสติกก็ตามชื่อนะครับให้ความร้อนแล้วมันอ่อนตัวแต่ว่า มันก็จะมีโพลิเมอร์บางชนิดซึ่งเป็นเทอร์โมเซต เทอร์โมเซตยิ่งเจอความร้อนยิ่งแข็งตัวนะครับ เพราะฉะนั้นการขึ้นรูปแบบอัด ก็จะใช้กับพวกเทอร์โมเซตนั่นเองนะครับ เช่น ชามเมลามีนเป็นต้นพวกนี้เป็นเทอร์โมเซต นะครับ กระบวนการก็คือเขาก็จะฉีดเรซินเหลว ถ้าเป็นเทอร์โมเซตเขาจะชอบใช้คำว่าเรซินนะครับ ใช้เรซินเหลวเนี่ยฉีดเข้าไปในแม่พิมพ์ นะครับ เมื่อฉีดเสร็จปุ๊บนะเทอร์โมเซตเนี่ย ฉีดไปในแม่พิมพ์ก็จะให้ความร้อน เมื่อให้ความร้อนตามชื่อเลยครับเทอร์โมเซต ให้ความร้อนแล้วมันเซตตัวนะครับ เรซินก็จะค่อยๆแข็งตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเทอร์โมเซตมันจะไม่สามารถเอาไปหลอม แล้วไปรีไซเคิลได้ถ้าสาให้ความร้อนมากๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมันจะไหม้ไปเลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นนะครับการขึ้นรูปแบบ เอาเรซินไปอัดความดันแล้วให้ความร้อนเพื่อให้มันแข็งตัวก็คือเป็นการขึ้นรูปแบบอัดนะครับ หรือศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือเป็น compression molding นะครับ อันถัดมาเป็นการขึ้นรูปแบบสุญญากาศนะครับ เป็น vacuum thermoforming นะ นักศึกษาหลายๆคนนะครับ น่าจะเคยมีประสบการณ์ เข้าร้านสะดวกซื้อแล้วก็ซื้อไข่ต้มใช่ไหมครับ ไอ้ลังใส่ไข่ต้มเนี่ยมันบางเฉียบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านักศึกษาขึ้นรูปนะ โดยใช้วิธีการขึ้นรูปแบบฉีดเนี่ยทำไม่ได้เพราะว่าชิ้นงานอ่อนแอเกินไป นะครับ สิ่งที่เขาจะทำในการขึ้นรูปประเภทนี้นะครับ เดี๋ยวผม วาดบนไวท์บอร์ดนะครับ แล้วก็จะมีแม่พิมพ์แหละนะสมมติ ถ้วยโยเกิร์ตนักศึกษาเคยเห็นถ้วยโยเกิร์ตเนาะ ถ้วยโยเกิร์ตก็ทำแบบนี้แหละนะครับเขาก็จะมีแม่พิมพ์เหมือนถ้วยโยเกิร์ตเป็นถ้วยๆมานะครับ ทีนี้เนี่ยเนื่องจากถ้วยโยเกิร์ตมันบางเนาะสิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาก็จะเอา แผ่นพลาสติกบางๆเนี่ยมาวางไว้ข้างบนแม่พิมพ์ จากนั้นก็จะให้ความร้อนอบ เมื่อให้ความร้อนเกิดอะไรขึ้นครับแผ่นพลาสติกมันจะทำไมครับ มันก็จะ อ่อนนุ่ม จากนั้น ไอ้แม่พิมพ์ตรงนี้มันจะมีระบบดูดสุญญากาศนะ ดูดอากาศออก นะครับ พอดูดอากาศออกเกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้พอเป็นสุญญากาศปุ๊บ ความกดอากาศข้างนอกก็จะกดดันให้แผ่นพลาสติกอ่อนนุ่มเนี่ยเป็นยังไงครับ แนบชิดติดกับผนังของ ตัวนี้นะครับแนบชิดอันนี้เป็นชิ้นงานเนาะ นะครับมันก็จะแนบชิดติดกับตัวแม่พิมพ์นะ ทิ้งไว้ให้ เย็นก็เอาออกมานะครับอันนี้ก็จะเป็นการขึ้นรูปแบบ vacuum thermoforming ซึ่ง ชื่อก็ตรงตัวนะครับชื่อก็ตรงตัวเลยนะ vacuum ใช่ไหมครับก็คือใช้สุญญากาศ thermo ใช้ความร้อน นี่นะครับ vacuum thermoforming ตามชื่อเลยนะครับอีกครั้งนะครับในการขึ้นรูปพลาสติกขึ้นรูปชิ้นงานพลาสติก ที่มี <coughs> ความบางนะครับไม่ทน นะไม่ค่อยทนต่อแรงกดมากเนี่ยเราจะเอาพลาสติกไปฉีด นะครับในแม่พิมพ์แล้วก็เป่าลมให้ ตัวพลาสติกมันไปติดตรงนี้ไม่ได้มันรุนแรงไปนะครับนะ เดี๋ยวจะทำก็คือเอาแม่พิมพ์มา เอาแผ่นพลาสติกบางๆนะครับวางไว้ให้ความร้อนในเตาอบทั้งหมดนี้อยู่ในเตาอบ นะครับแผ่นพลาสติกมันจะเริ่มอ่อนนุ่มนะครับจากนั้นในแม่พิมพ์เนี่ยมันจะมีระบบสุญญากาศอยู่ก็ดูดอากาศออกนะครับ พอดูดอากาศออกปุ๊บ ไออากาศนอกก็ทำไมครับก็จะกดไอแผ่นพลาสติกนิ่มๆตรงนี้เนี่ยที่มันได้รับความร้อนเนี่ยให้แนบชิดติดกับตัวแม่พิมพ์ นะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของ vacuum thermoforming คำนี้นั่นเองนะครับ จากนั้นทิ้งไว้ให้เย็น แล้วก็เอาชิ้นงานออกมานะครับนะ ออกมา โอเคถึงตัวนี้มีคำถามไหมครับ ต่อนะครับ นะครับ สุดท้ายนะ ก็เป็นการขึ้นรูปยางสังเคราะห์นะครับ ยางสังเคราะห์เนี่ยซึ่งเราพูดไปแล้วเนาะตรง calendering กาละแมนะครับนะ ถ้าเราวิเคราะห์ calendering จะมี4ขั้นตอนหลักก็คือเตรียมยางให้มีขนาดเล็กนะครับนะแผ่นยาง compounding ผ่านกระบวนการ vulcanize นะครับตรงนี้ปกติมันไม่ได้ออกสอบนะครับนะ การผลิตเส้นใยนะครับก็จะเริ่มจากการหลอมโพลิเมอร์แล้วก็ผ่าน หัวฉีดเส้นใยหรือว่า spinneret หลังจากนั้นจะนำไปดึงเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับอันเป็นผลจากการเพิ่มระดับความมีผลึกของตัวเส้นใยนะครับ ถามว่ากระบวนการดึงเพื่อเพิ่มความแข็งแรงเนี่ยศัพท์ภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า drawing นะครับ drawing ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าการวาดรูปนะครับแต่มันแปลว่าการดึง นะครับนะการดึง drawing นะครับ ถ้านักศึกษาเคยเล่น นะสมัยเด็กๆถุงพลาสติกเนี่ยมันจะใสใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้านักศึกษาเวลาดึงถุงพลาสติกเนี่ยดึง จะเกิดอะไรขึ้นครับถุงมันจะขุ่นขึ้นนักศึกษาเคยเจอประสบการณ์นี้ไหมครับ เนาะไม่แน่ใจนักศึกษาเคยเจอป่ะที่ เหมือนกับว่า <coughs> เอาประสบการณ์สมัยผมเด็กๆเลย สมัยผมเด็กๆเนี่ยนะครับนะ นี่สมมุติขนมอยู่ข้างในนี้ จะเป็นถุงพลาสติกนะครับนะถุงแกงนี่แหละใสๆแล้วก็มัดยางรัดไว้นะครับ ทีนี้สมัยผมเป็นเด็กเล็กๆเลยเนี่ยอยากกินที่บ้านไม่ให้กินนะครับ วิธีการง่ายที่สุดนะผมยังแกะตรงนี้ไม่เป็นหรอกตอนที่ผมเด็กเล็กเล็กๆมากๆนะครับก็จะใช้วิธีการดึงยางรัดขึ้นเอานะเอามือลูดๆขึ้นทีนี้พอลูดขึ้นปุ๊บนะครับ ถุงมันก็จะทำไมครับถุงมันก็จะบีบเปลี่ยนรูปเป็นแบบนี้ถุงมันจะย้วย ตรงนี้ก็จะแคบลงนะครับ ทีนี้ผลจากการดึง ตรงนี้เนี่ย บางครั้งถุงพลาสติกจากที่เป็นถุงแกงใสๆมันจะทำไมครับ ถุงมันจะขุ่นขึ้น นะครับที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเดิมทีเนี่ย โพลีโพรพิลีนนะซึ่งอยู่ในถุงแกงใสเนี่ยมันอยู่แบบไม่เป็นระเบียบนะครับ จู่ๆคุณไปใช้แรงดึงมันก็จะเป็นระเบียบมากขึ้น พอโครงสร้างเป็นระเบียบมากขึ้นก็จะทำไมครับ มันจะขวางการเดินทางของแสงได้เพราะฉะนั้นในเมื่อการดึงเนี่ยนะครับนะมันเป็นการยืด สายโซ่โพลิเมอร์ให้เป็นระเบียบมากขึ้นนี้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือระดับความเป็นผลึกของโพลิเมอร์เพิ่มขึ้น ความแข็งแรงก็จะมากขึ้นแล้ววัสดุก็จะขุ่นขึ้นด้วยนะครับนะกระบวนการดึงเพื่อเพิ่มความแข็งแรงโดยการเพิ่มความเป็นผลึกตรงนี้เขาจะใช้คำว่า drawing นะครับ drawing โอเคนะครับถึงตัวนี้นักศึกษามีคำถามอะไรไหมครับ คลิปนี้จะสั้นนิดนึงเนาะเพราะว่า ผมอยากจะให้เรื่องของกระบวนการขึ้นรูปพลาสติกกับเศรษฐศาสตร์อุตสาหกรรมซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนต่อไปเนี่ยมันแยกกันเด็ดขาด นะครับ โอเคเนาะถ้านักศึกษาไม่มีคำถามนะครับเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะ หยุดส่วน ของการสอนเนี่ยไม่ใช่เลิกคลาสนะครับหยุดส่วนของ อุตสาหกรรมปิโตรเคมีไว้ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ อันใหม่ไปให้เพื่อเป็นการบันทึกเนื้อหาบทถัดไปนะครับก็คือเรื่องเศรษฐศาสตร์อุตสาหกรรมเนาะมันจะได้ไม่ตีกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับนักศึกษานะ